เขาเจริญพรได้ยินลูกศิษย์เขาคุยกันถึงเรื่องละครสี่แผ่นดิน ก็นึกถึงแผ่นดินสี่แผ่นดิน อันเป็นแผ่นดินที่ เป็นที่พระราชสมภพ ของบุคคลสำคัญ การเกิดถือว่ามีความสำคัญ แผ่นดินที่หนึ่งประเทศอังกฤษกรุงลอนดอน เป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ แผ่นดินประเทศเยอรมันเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเมสซาชูเซตส์เป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทั้งสามประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจทั้งกลุ่มเศรษฐกิจโลกทั้งในส่วนของยุทโธปกรณ์ทางทหาร ถือว่ามีความยิ่งใหญ่ทั้งสามประเทศ และความยิ่งใหญ่ของบุคคลสามพระองค์ก็นิวัตสู่ประเทศไทย กลับมาเป็นพ่อของแผ่นดินแม่ ประเทศเล็กๆซึ่งดูเหมือนจะไม่มีบทบาทอะไรมากกับสายตาชาวโลก แต่ความยิ่งใหญ่ ของสามแผ่นดินที่พระองค์มาสร้างความยิ่งใหญ่ แห่งแผ่นดินแม่ นั่นคือสร้างความพอเพียงพอดีไม่จำเป็นต้องขุดใต้ดินมาถลุงมาก อยู่กับผิวดินที่พอใช้ได้พอกินพอใช้นี่คือความยิ่งใหญ่ที่จะอยู่กันอย่างยั่งยืน มากกว่า ดังนั้นเมื่อพระองค์พระราชสมภพในประเทศที่มีแผ่นดินไหว เมื่อพระองค์กลับมาดูประเทศไทยเมืองไทยแผ่นดินไม่ไหว แผ่นดินไม่ไหวพระองค์ก็ทำให้เมืองไทยแผ่นดินไหว ปลูกไม่ไหวพระองค์ดินเปรี้ยวจัด เอาเปรี้ยวจัดก็แกล้งดินให้ปรับภาวะสมดุลของดินเค็มจัดพระองค์สูงจัด ชื้นจัดแฉะจัด อยู่ในสภาวะใดก็ตามทีแผ่นดินไม่ไหว พระองค์ก็ทำให้แผ่นดินไหว ปลูกได้ทุกอย่าง วันนี้เมืองไทยเราเป็นครัวโลก และ ทุกภาคส่วนในทุกๆภาคของประเทศไทย นำอาหารส่งเข้าสู่เมืองหลวง ได้ชัดเจนเนื่องด้วยดิน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญตลอดพระชนชีพ ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลาย รู้ว่าสักวันหนึ่งแผ่นดินนี้จะต้องกลบหน้าเรา ซึ่งเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันนี้ไม่มีพ่อแล้ว สิ่งที่พ่อรักสิ่งที่พ่อหวังว่าจะเป็นที่อยู่ที่กิน ที่เกิดที่ตายของลูก ก็คงจะต้องรักษาแผ่นดิน ของพระเจ้าอยู่หัวของเรา สืบไปอย่างซื่อสัตย์และจริงใจ เมื่อวันนี้ เราได้รวมแผ่นดิน ทำให้เห็นว่า นี่คือแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมตามรอยพระพุทธเจ้า เมื่อวันนี้คิดถึงพระองค์ ก็จงดูแลสิ่งที่พระองค์รัก และทำงานสืบสายตามพระราชดำริในทุกๆเรื่อง เพื่อให้ลมหายใจของเรา อยู่ได้อย่างซื่อสัตย์และจริงใจเป็นผู้มีความกตัญญู ธรรมะวันนี้ กับแผ่นดิน ของพระเจ้าอยู่หัวเจริญพร